อ่า ตอนนี้คุณชิโนรสบุญเจิมกำลัง
ให้อาหารปลา
ทำการจุ่มเท้าที่เน่าลงไปในบ่อนะครับ
เดี๋ยวได้พักปลาอาจจะตายขึ้นมาได้ปลาจะตายหมดบ่อ
เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้จนกระทั่งหน้าดำนะฮะแล้วค่อยปล่อยขึ้นมา
เอ้ยสีไม่ค่อยมีสีแดงนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสีสีส้ม
สีแดงมันปลา
ปลาสอดทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามัน
ปลาสอดนี่แบบอ๋อ
ไม่ค่อย
มัน อ๋อพี่ไม่มีปลาสอดแดง
มันแพร่พันธุ์ช้ากว่าชาวบ้านเขา
เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มสีดำ สีแดงน้อย
อ่าลุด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  ไม่ต้องมาต่อขาฉัน
นี่ทำความสะอาดยังไงอะคะ
แล้วพี่ทานนี่
มีบ่อกรองไงจ๊ะ
แต่พี่ทานนี่ก็ไม่ไม่ไหวกองไม่ไหวเงินนะเพราะน้ำเขียวใช่
อืม
ไหมพี่
เออเขียวใสเดิมมันจะเป็นน้ำสีน้ำตาลนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
คือทำบ่อใหม่ๆ ไอ้ปลามจะไปคุยไอ้พวกโคลนอ่ะ
อ๋อ
มันจะสีน้ำตาล อ้าวชิโนปล่อย
หมดแล้วเหรออ๋อ
ไปแล้วไปแล้วหมดแล้วมันหมดแล้วพี่
อ่าเนี่ย
อืม สนุกสนุก